มื้อนี้เฮาสิมีเมนูหยังกินพี่น้อง โปรดติดตาม เดี๋ยวให้อันป้าหน่อยเลาไปหาอะไรมาก่อน ป้าหน่อยเลาไปหาอะไรแล้วคุณนายแม่ก็เอาเงินให้ไปซื้อ ให้ป้าหน่อยเป็นผู้ไปซื้อ ซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดซอยกัน กับอีหล่าน้อยนี่แหละ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดกับข้าว แต่ว่าย่ายังไม่ฝึกวิทยายุทธให้นะ ตำบักหุ่งสิเอาบ่ เอาสูตรบ่
ก็บ่รู้สูตรคือกันค่ะ
ฮะ
หนูยังบ่ได้สูตร
นี่ละเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดู ให้หนูทำ ย่าจะเป็นคนปรุงให้ดู เพราะว่าให้ป้าหน่อยซื้อบักหุ่งมาแล้ว บักหุ่งแล้วก็อาหาร เดี๋ยวจะมาทำที่นี่แหละที่เดิ่นเนี่ย เพราะว่าไปยืนทำมันเหนื่อย ต้องเป็นมานั่งเอาสาดเอาเสื่อมาปูแล้วก็นั่งทำตรงนี้เลย เฮ็ดแซ่บๆ เพราะว่าอันแก๊สน้อยเฮาก็มี แก๊สน้อยเฮาก็เอามาเฮ็ดนี่ก็ได้ แต่ว่ามันสิเข้ามาในบ้านเนาะ ต้องไปผัดอยู่ที่ครัวดีกว่า ผัดอยู่ที่ครัว แต่ว่าเราต้องมาจัดอะไร ทำครบเครื่อง ว่าตำบักหุ่งตำได้อยู่ ตำบักหุ่งก็คันมาตำ เดี๋ยวจะบอกสูตร เพราะว่าต่อไปคันย่าสิคร้านเฮ็ด ย่าก็สิให้อีหล่าไปตำบักหุ่งมาให้ย่ากินดู เอาสูตรคุณย่าว่าจั่งซี้ รับรองว่าไม่ผิดหวัง แซ่บเสย แซ่บเสยพู้นแหล้ว ผู้อื่นตำก็บ่ถูกใจพะนะเพิ่นว่า ผู้อื่นตำก็บ่ถูกใจ มันบ่แซ่บคือคุณย่าเฮ็ดว่าซั่น แม่นบ่
ค่ะ มันก็แซ่บอยู่
เออ แซ่บอยู่ แต่ว่ามันแซ่บแบบว่าบ่ลึกแม่นบ่
แซ่บเผ็ดๆ จางๆ
ฮะ
แบบเผ็ดๆ จางๆ
<laughs> แซ่บแบบเผ็ดๆ จางๆ ติ โอ้
ตำนัว
เออ ย่าตำมันจะนัว เอา ย่าก็ชอบนัวเนาะ ย่าก็มักนัวเนาะ ย่าก็ชอบนัวแหม เผ็ดๆ จางๆ คันเค็มก็เค็มไปเลยติ เค็มก็เค็มไปเลย นัว นัวก็นัวไปเลย ย่าบ่ทันได้อาบน้ำ ป้าหน่อยได้อะไรมา มาแล้ว
โอ้ย น้ำปลาขวดละ 60 บาท มันก็ถูกแล้วนี่เด้อ
โอ้ ก็ของแซ่บเนาะ
ป๊าด น้ำปลาขวดละ 60 บาท
อันอยู่ในหั่นเหมิดละติ ขวดเล็กมันน่ะ
ไม่มีค่ะ
อยู่ในล็อกนั่น
เออ หมดแล้ว
เฮาคิดว่าเฮาซื้อมาสองขวด สาม เทื่อละสองขวด สามขวด แต่มันก็หมด
ขวดเปล่าอยู่ข้างนอก
เหรอ
ป๊าด น้ำปลาขวด 60 บาท ได้กินน้ำเหล้า
<laughs> เออเท่าไรก็ซื้อกินโลดเถอะว่าแต่มันแซ่บ ตายไปแล้วก็บ่ได้กินดอก
เรื่องน้อยๆนี่20 กว่าบาท
เออ นั่นแหละ เท่าใดก็ซื้อกินว่าแต่มันแซ่บ ก็สิใครก็ซื้อเลขอยู่ตัว
แม่ก็อีกก็คืออี
เออ ใครก็ซื้อเลขอยู่ดอก ซื้อกินโลด ตายไปแล้วก็บ่ได้กิน
แม่
จะไปอะไรกับชีวิต
โทรหาคนอันโทรหามากล้วยว่าชวนกันเอิ้นก็บ่ฟัง ไอ้คอกหมูมันไปเติมน้ำมันนะไม่ได้เห็น เอิ้นก็บ่ฟัง
เออ
เติมน้ำมัน
ไปทางครัวด้วยนะหนูนะ ถ้าเสร็จตรงนี้แล้วก็ทางครัวนะลูก
ทางครัวเอาไว้ตอนสุดท้ายคุณย่า
เออ น้องเข้าใจเฮ็ดเด้ เพื่อนบ้านตำบักหุ่งนั่น เดี๋ยวมื้อนี้สิให้นางนั่น สิปรุงให้นาง ให้นางตำเอง นางจะเอาสูตรย่า เพิ่นว่าถ้าใครตำก็บ่แซ่บคือคุณย่าว่าซั่น เพิ่นว่าสูตรคุณย่าอร่อยกลมกล่อม เพิ่นว่ามื้อนั้นนั่นแม่เพิ่นตำ เทิงอันเทิงหยังเกาะ
มันเผ็ดมันจาง
เออเทิงเผ็ด เผ็ด
เรื่องจาง
เออเทิงเผ็ดเทิงจางพะนะ ก็แม่นอีหลีได้ล่ะ แต่เฮากินกับความรู้สึกกับแบบเดียวกันเนาะ แม่นอีหลีทั้งเผ็ดทั้งจาง คันบ่ถูกปากมันก็บ่แซ่บเด้เนาะ อันใดคันมันแซ่บเฮาก็ว่าแซ่บ แต่คุณย่าทำมันนัวอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าคุณย่าชอบนัว
นัว
<laughs> ย่าชอบนัวนะจ๊ะ อร่อยอร่อย แต่วันนี้คุณป้าหน่อยจะทำอะไรกินนะ
ก็หน่อยจะผัดพริกแกงค่ะ ผัดพริกแกงเครื่องในไก่ แล้วก็ผัดกะเพราหมูสับ
คุณนายแม่ชอบที่คุณนายแม่ชอบนั่นเหรอ
จ้า
ผัดเครื่องในไก่ใส่พริกแกงแล้วก็
ใส่ปลาใส่ผักด้วยใส่หอมด้วยใส่มะถั่วด้วย
ถั่วฝักยาวเยอะๆนะ
จ้า
เอาแต่ว่าหั่นซ้ำมันพอดีพอดี ไม่ต้องหั่นเป็นชิ้นยาว หั่นชิ้นเล็กๆ ใส่ถั่วมากกว่าเครื่องใน เพราะว่าเราชอบกินถั่ว ว่ามันแฉกเด้
แล้วนี่ก็ไปตากเครื่องเลยค่ะ
ตากเครื่องแบบไหน ตากเครื่องแบบไหน
เอา อันตากทรงเนาะ
เออเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวใจ
ตากส่ง ส่ง
เดี๋ยวอันนั้นแล้วเดี๋ยวแม่พาไปแม่ไปหาให้เดี๋ยวเขาจะปวดกันเดี๋ยว
เพราะไปเลยลูกตากใส่อันนี้ก็ได้
มันจะสิว่านั่น
เบิดอยู่ดอก แต่ว่าเขาคุณย่าต้องเก็บเขาไปไว้ใน
เออเดี๋ยวสิเอาเขาออกมาละเดี๋ยวก็ไปเอาเขาไปละ
เฮ็ดไปนั่นแหละอีหล่า อยู่เป็นว่าแต่ให้อยู่เป็น แต่ว่ามันอยู่เป็นอยู่ดอก อีนางนี่ มันปากเป็นเว้าเป็น
บ้านเฮาเอิ้นว่าหยัง
เขาเอิ้นว่าอยู่เป็น
ปากเป็นบ่
ปาก อีหยังก่อน
ปากเกี้ยง
ปากเกี้ยงเว้าเป็น หำเหม็นเว้า โอ้ บ่แม่น บ่แม่นพี่น้อง
ว่าแล้วมันสิออกสูตรนี่
<laughs> ปากเกี้ยงเว้าเป็น ของเหม็นเว้าม่วน
เออ บ้านเฮาเอิ้น
<laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นพาเว้าเนาะ ข่อยลางเทื่อข่อยก็หลุดปากไปอยู่เด้พี่น้อง ขอโทษขออภัยมณีศรีสุวรรณเด้อ
สีสุวรรณก่อนจ้า
<laughs> เอา บักโอน บักบ่โอนน่ะมันคือบ่เอาแก๊สมาละบาดนี้ แต่ว่าเรามีแก๊สเล็กอยู่ดอก เรามีแก๊สเล็กเอามาตั้งตรงนี้ไหม
สัวเฮาเสียนั่นแล้ว เฮาสิ
อ๋ อได้คือเก่า
เฮ็ดเครื่องแล้ว
เอาไปทำที่นู่น แต่ว่าเราเตรียมเครื่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เตรียมเครื่องมา เอาสาดมาปูแล้วก็เตรียมเครื่องเลย
น้องบ่ขอน้องบ่ขอ น้องบ่ขอ
ฮะ ฮะ
น้องบ่ขอทั้งรถ น้องบ่ขอลักของมีคนมาลักของเจ้าทั้งรถตู้
ห่วย ห่วย
ทั้งรถตู้
มันคือบ่เก็บของออกอะ
มาไป น้องบ่ขอมานั่ง คนถามว่ากินปลาบ่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาขาวตัวเท่านี้เขากินอยู่น่ะมันบอกโอ้ไม่กินหรอกก้างเยอะ
ไม่ ถ้านางอันนั้นได้ก็ให้นางครัวมาเลยทำเหมือนวันนั้นน่ะ น้องตัว ปลานิลน่ะ
แต่ปลาขาวมันมีปลานี้มีแต่ปลาขาวหน่อย
ไม่ปลาขาวไม่เอา เอาปลานิล
มันมีเขาบ่ได้
มันก้างเยอะ
แม่น
ถ้าปลานิลแล้วก็ให้นางครัวมาเหมือนวันนั้นน่ะ เอามาให้ย่าสัก 2-3 โล
บอกอยู่ว่าคันว่าได้ปลานี้ก็ให้เราแน่ มันบ่มีปลานี้มีแต่ปลาขาวปลากาปลาหยังไปสิ
เพราะว่ามันเฮากับมักไว้ถ้าทอดไว้ถ้านึ่งก็ได้เนาะ ตัวน้อยๆแซ่บเด้ นึ่งใส่อันนี้ ตอนนี้ก็สั่งน้ำ สั่งน้ำแล้วก็ มันสิบ่ได้เฮ็ดน้ำอีหลีบ่ มันคือกินดูแท้ กินดีแท้
เบิดบ่หน่อยเนาะเดี๋ยวนี้
สั่งน้ำมาขายพร้อมบ่
นั่นน่ะจะมาสร้างซอยบุญบ่คือเก่าแม่
แม่น บัดยามเป็นงานเป็นการเฮาก็ได้ซอยพี่ซอยน้อง โอ้ยพี่น้อง เบิดว่าเป็นบุญก็ได้ ใจมันหลายให้ บุญนี่บ่มีไผปั่นแจก มันบ่แหกออกได้คือไม้ผ่ากลาง คือจังคนกินข้าวไผกินไผก็อิ่ม
เอาปัญญาสู่กันฟัง
มันบ่ไปอิ่มท้อง คนนั้นผู้บ่กินดอกพี่น้องเอ้ย
จำเอาเด้อล่ะยาเว้าสู่ฟังน่ะจำเอา จำเอา
แต่ว่านางก็ดีอยู่เด้นะ เป็นคนมักทำบุญเด้ เนี่ย น้องเป็นคน
พ่อนั่งได้ไปอยู่นำเฮาเปียง
แม่นๆ มันเพิ่นส่งมาน้องเป็นสายบุญอยู่ เพราะว่าน้องมักทำบุญ มีแต่ถามย่าว่า หนูจะไปทำบุญ หนูอยากไปทำบุญวัดนั่นวัดนี่ อันนี้น้องก็เว้าดีๆ น้องมักทำบุญ เอาไปซุปไปหั่น โอ้ มันมีตัวนั้นแล้ว เอามาหลายก็อังเฮียนเนาะ ซื้อมาหลายก็อังเฮียน หกเฮียน ซื้อของก็ได้ สั่ง ปตท. กับอันน้ำ 20 แพ็ค ให้มันแห้งซะก่อน แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนำโต๊ะนำหยัง ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็พอ ถูครัวแล้วก็พอ ส่ำนั่นล่ะ ให้มันดูดีแค่นั้นแหละ สองมื้อสามมื้อแล้วเด้บ่เปิดแอร์น่ะ ฝนตก เอา มื้อคืนนี่ก็ฝนตกบ่
ฝนตก เขาไปเอาปลากันฝนตก
ตกตอนใดอะ
ตกรอบดึกไหม
อ๋อ
เขาพากันไปเอาปลาให้บ่ได้บ้านนา